12 ประตูในวันนั้นก็คือชลบุรีชนะ 7-5 นะครับ
อ้าวธนกฤษหมุนหนีมา ธนกฤษยิงเองเลยครับติด อ้าวจิ้มไม้สุภชัยเอาอีกลูกไหมสุภชัยได้จิกลูกนี้ติดบล็อกอีกธนกฤษ ก็จิกอีกทีหนึ่งแล้วบอลชนเสาเข้าเอาจนได้ครับ8-2ครับธนกฤษโชติเมืองปากครับโอ้โห
โอ้นี้จดไม่ทันแล้วครับ <laughs> ตั้งแต่ทวินจนมาถึงธนกิจตรงนี้ โอ้โห คือจริงๆก็ต้องว่าก็เห็นแก่ตัวกันแล้ว
สุภชัยยิงก่อนครับติดบล็อกศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มายิงชนเสาเข้าครับธนกฤษโชติเมืองปัก
หาจังหวะโอ้โหผ่านผู้เล่นขอนแก่นไป2คนครับ10 ประตูครับที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้70 ลูกครับที่บุรีรัมย์ทำได้กับซีซั่นนี้แต่ว่าก็เจอ ทางการท่าเรือ
และท่าเรือล่าสุดนี่ 6-0 ครับท่าเรือนี่จาก
ครับ
66 บวก 6 เป็น 72 นะครับ